สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ หวยไทยเด่นบนเดินดีสุดที่2นะครับเดินมา11งวดแล้วทุกท่าน น่าติดตามงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติกันเลยนะฮะ ย้อนกันสักเล็กน้อย14งวดนะครับผิด1งวดนะฮะ ผิด1งวดนะครับ14งวด ผิด1นะฮะผิดแค่1งวดนะครับแล้วก็ สถิติก็น่าสนอยู่นะครับ ก็มาดูฮะงวดแรกนะครับงวดแรกเด่นไปที่890นะครับเด่น3ตัวนะครับ890ผลรางวัลออก388นะครับนะ8ก็เข้าที่หลัก10กับหลักหน่วยนะฮะอันนี้10กับหน่วยนะฮะ งวดต่อมาเด่นไปที่123นะครับออก197งวดนี้ก็1ก็เข้าที่หลักร้อยนะครับมา งวดต่อมา345นะครับ345เด่น345ออก564ก็ มา2ตัวนะครับงวดนี้4กับ5นะครับร้อยกับหน่วยนะฮะก็ไม่ได้ปักหลักนะครับทุกท่าน1ใน3ตัวเนี่ย ก็มีมานะครับอาจจะมา1ตัว2ตัวเลยก็ไม่มาเลยมันมีงวดเดียวที่ไม่มานะฮะเดี๋ยวดูไปก่อนนะฮะ แต่ว่า14งวดนี้มาผิดไปงวดเดียวก็น่าสนนะครับก็ดูนะฮะ งวดต่อมาได้เด่นมา123นะครับ123ออก375นะครับก็เข้าไปที่เลข3นะครับทุกท่าน หลักร้อยนะครับ ต่อไป012นะครับเด่น012ออก223นะครับเลข2ก็เข้าไปที่110บนนะฮะใน110นะฮะ รู้สึกจะมาทุกตำแหน่งนะครับ ถือว่า เข้าก็ดีแล้วนะครับที่มันไม่เข้าเนี่ยก็แย่เลยนะครับ ต่อมาครับได้เด่น567นะ567ออก522ก็เข้าที่เลข5นะฮะเลข5เข้าหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะฮะ ต่อมา901นะครับเด่นออก924นะครับเข้าไปที่เลข9หลักร้อยอีกนะฮะเอาหลักร้อยนี่เยอะนะครับ1 2 3 4 5 6งวดเลยฮะหลักร้อย6งวดเลยนะฮะ มาดูต่อไป ได้เด่นไป2 3 4นะครับออก541นะครับ541ก็เข้าที่เลข4นะครับทุกท่านหลัก10นะฮะ หลัก10นะครับ ต่อมา เด่นไปที่901ตามสูตรนะครับออก774งวดนี้แหละครับที่บอกว่าผิดนะฮะงวดนี้ครับผิดนะครับไม่มาสักตัวสักหลักเลยนะฮะ ต่อไป งวดที่10นะครับได้เด่นมา789นะครับ789ออก227งวดนี้เริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับมาไปที่หลักหน่วยนะฮะ ต่อไป ได้เด่นมา2 3 4นะครับตามสูตรเด่น2 3 4ออก403เนี่ยมา2ตัวแล้วครับงวดต่อมาเนี่ย เริ่มเด่นดีมาร้อยมาหน่วยนะฮะ ร้อยหน่วยนะครับ งวดต่อมา มาเด่น890นะครับออก938นะ2ตัวอีกแล้วครับงวดนี้9กับ8ทำงานนะฮะ มาหลักร้อยหลักหน่วยอีกแล้วนะฮะ ต่อมา ได้เด่น3 4 5นะครับออก4 4 6เลข4นะครับมา2ตำแหน่งมาร้อยกับ10นะครับส่วนใหญ่จะมาหลักร้อยนะทุกท่าน สังเกตดูนะฮะก็จะหลักร้อยซิเยอะนะฮะอันนี้ก็หลักร้อยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะฮะ9งวดแล้วนะฮะหลักร้อยนะฮะ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับทุกท่าน ต่อมาครับ งวดที่ผ่านมานะครับมาเด่นไปที่567นะครับเด่น567ออก095นะครับก็ เข้าหลักหน่วยนะครับงวดนี้ หลักหน่วยฮะโอเคนะครับ ก็14งวดนะฮะ14งวดผิด1งวดนะครับทุกท่าน14งวดผิด1งวดนะฮะ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่15นะครับตัวเลขที่มาที่ไปของตัวเลขนะฮะโอเค ไม่ได้มั่วนะครับมามีที่มาตามสูตรนะครับ สูตรเราใช้ หน่วยนะครับหน่วย หน่วยหน้าครั้งที่1นะครับหน่วยหน้าครั้งที่1บวกกับ หน่วยหน้าครั้งที่2แล้วก็บวก1คงที่นะครับ หน่วยหน้าครั้งที่1 งวดที่ผ่านมาก็คือเลข0นะครับ เลข0เดี๋ยวเขียนตรงนี้แล้วกัน0นะฮะ0บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข5นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับ5บวก1ได้6นะครับทุกท่านนี่ฮะ0บวก1ได้5 5บวก1ได้6เท่ากับเลข6นะครับเราก็จะได้เด่นตัวแรกนะฮะ ก็คือเลข6นะครับนี่ นับเพิ่มก็จะเป็น7นะครับทุกท่าน7และ8ตามลำดับนะครับ ก็เด่น6 7 8นะครับงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ วันที่1เดือน6ปี63นะครับ ก็มารอผลนะครับทุกท่านตัวไหนจะมาหลักไหนนะครับ น่าสนนะครับสถิติตัวนี้นะครับเดินดีนะครับสูตรที่2นะฮะเด่น3ตัวนะครับ6 7 8นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ